ทำยังไงให้กาแฟแก้วหนึ่งกลายเป็นเงิน 10 ล้านได้ นะครับ วันนี้ผมมีวิธีและมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังนะครับ กับทฤษฎีที่ชื่อว่า Latte Factor นะครับ เป็นทฤษฎีที่สุดยอดมากๆเลย แล้วก็ นะครับเนื้อหาในข้อความนี้นะครับ ผมไปอ่านเจอในลงทุนแมนมานะครับ ซึ่งก็เอามาจากหนังสือที่ชื่อว่าเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัติของคุณเดวิดบาร์นะครับ เป็นเนื้อหาที่ดีมากๆเลย ก็ขออนุญาตให้เครดิตกับเจ้าของเนื้อหาก่อนเลยนะครับ ก็ขอบคุณทางลงทุนแมนมากนะครับ ก่อนอื่นนะครับที่ผมจะแนะนำว่าวิธีการทำเป็นยังไงจากเนื้อความในหนังสือนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับ ทุกคนนะครับ ฟังในภาษาการเงินที่ง่ายๆ เหมือนเพื่อนคุยให้เพื่อนฟัง พี่คุยให้น้องฟัง ลูกหลานคุยให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายฟังในภาษาการเงินง่ายๆ เพราะว่าการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเราของมากๆเลย นะครับเนื้อความน่าสนใจมากครับ ผมอ่านดูแล้วก็รู้สึกชอบมากเลย ก็เลยอาจจะมาแบ่งปัน เขาบอกว่าบางทีเนี่ยทฤษฎี การที่เราละเลย รายจ่ายเล็กๆน้อยๆ โดยที่เราคิดว่าในวันนี้เรายังมีกำลังจ่ายได้ หรือแค่เงินจิ๊บจ้อยนิดหน่อยไม่เป็นไร นะครับ มันจะทำให้เราพลาดการมีเงิน ล้านได้ในอนาคต นะครับ ทฤษฎีนี้ชื่อว่าทฤษฎีของ Latte Factor นะครับ เป็นของคุณเดวิดบัสนะครับ ซึ่งเป็น เศรษฐีชาวอเมริกันแล้วก็เป็นนักเขียนด้วยที่เขียนหนังสือเรื่องเศรษฐีเงินล้านอัตโนมัตินะครับ ซึ่งในบทความเนี่ยเขียนไว้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลย เขาบอกว่าคนเราปัจจุบันนี้ชอบละเลย เพราะว่า เนื่องจากเงินเนี่ยอยู่ในกระเป๋าเรารวมถึงการที่เราเนี่ยสามารถที่จะโอนเงินกันได้ในปริมาณน้อยๆนะครับ เมื่อก่อนเวลาเราโอนต้องเป็นยอดเยอะเดี๋ยวนี้เงินน้อยๆเราก็สามารถโอนได้โดย mobile app โดยผ่านมือถือนะครับ ซื้อของที 30-40 ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมก็สามารถโอนได้ เขาบอกเงินเหล่านี้นะครับเป็นเงินที่มีความจำเป็นในการเก็บออมมากๆเลย หลายคนนะครับ ก็ มีความสงสัยว่า ฉันอยากจะลงทุน ฉันอยากจะมีรายได้เพิ่ม แต่ ฉันไม่มีเงินจะทำยังไง ครั้งหนึ่งนะครับ คุณเดวิดบัชก็ไปงานสัมมนาในเรื่องของเขานี่แหละที่เขาเขียนหนังสือนี่แหละ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยกมือถามว่า เงินเดือนฉันน้อยเงินเก็บฉันก็ไม่มีแล้วฉันจะลงทุนได้อย่างไร ซึ่งคำถามข้อนี้นะครับผมชอบมากเลยเพราะว่าหลังไมค์นะครับมีมาถามผมเยอะมากๆเลยว่า พูดเรื่องการลงทุนแต่เขาไม่มีเงินลงทุนจะทำอย่างไร มันต้องมีการเริ่ม นะครับผมต้องบอกก่อนว่าคุณจะต้องปรับทัศนคติปรับ attitude ก่อน ไม่เช่นนั้นมันจะไม่มีคนจนแล้วไปรวยจากการลงทุนได้เลย ทุกคนจะกลายเป็นคนที่ต้องมีเงินจากพ่อจากแม่จากพี่จากน้องจากตระกูลมาก่อนถูกไหมครับ แต่คนรวยส่วนมากเราจะเห็นว่าเขาก็เริ่มลงทุนจากเงินน้อยๆไปเงินเยอะๆ นั่นหมายความว่าเราไม่ควรดูถูกเงินน้อยนะครับ ในงานสัมมนาคุณเดวิดบาร์เนี่ยเขาตอบคำถามได้ดีมากๆ เขาก็ถามกับผู้หญิงคนนั้นกลับไปว่า ค่าใช้จ่ายของคุณประจำวัน มีอะไรบ้าง ลองแชร์ให้คนในห้องฟังหน่อย ผู้หญิงคนนี้ก็ไล่มาจนกระทั่งมีค่าหนึ่งก็คือค่ากาแฟ เขาจะต้องซื้อกาแฟยี่ห้อดังกิน เพราะว่าไม่งั้นเขาทำงานไม่ได้ กาแฟแก้วนี้ราคาประมาณ165 บาทไทย นะครับ ก็ เป็นค่าเงินแล้วกันนะครับ ประมาณ165 บาท ซึ่ง คุณเดวิด บาชก็ทำตัวเลขให้เห็นว่าอ่ะโอเค เราหยิบเรื่องกาแฟมา ถ้าคุณเปลี่ยนจากการกินกาแฟแก้วหนึ่ง165 บาท เขาพูดเป็นเงิน US ดอลลาร์นะ แต่ผมแปลงเป็นเงินไทยให้คุณเห็นภาพ 165 บาท คุณลองมาดูกันว่าเราทำอะไรกับเงินก้อนนี้ได้บ้าง ถ้าเราไม่ทานกาแฟ แบบนี้ อาจจะเปลี่ยนเป็นกาแฟชงที่ราคาที่ถูกลงกินที่ออฟฟิศอะไรก็แล้วแต่ เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเอา 165 เดือนหนึ่งจะตกอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาท 5,000 บาทนะครับ แล้วคุณเอาเงิน 5,000 บาทนี้นะครับ สมมุติคุณงดกินกาแฟหรือกินกาแฟที่มันถูกลง เก็บเงินใส่ในกระปุก 165 บาท 1 เดือนคุณจะมีเงินประมาณ 5,000 บาท คุณเอาเงิน 5,000 บาทนี้ไปลงในกองทุนหุ้น ที่ ปกติดัชนีก็จะมีผลตอบแทนอยู่ประมาณ 10% ต่อปี นะครับ ลงทุกเดือนเลย จากที่จะกินกาแฟปุ๊บมาใส่กระปุก ใส่กระปุก ใส่กระปุก แล้วคุณก็ลงทุนทุกเดือน เดือนละ 5,000 5,000 ในกองทุนหุ้น คุณรู้ไหมครับ ผ่านไป 30 ปี นะครับ เงินของคุณ จากเงิน กาแฟวันละ 115 บาท จะกลายเป็นเงิน 10 ล้านบาททันที นะครับ ถ้าคุณเอาไปลงทุนในจุดที่มัน ถูกต้องด้วย อันนี้คือกองทุนหุ้นธรรมดา ผมยังไม่พูดถึงกองทุนหรือผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นที่ให้ผลตอบแทนที่มากกว่าต่อปี คริปโตเคอเรนซี หุ้นสามัญต่างๆ อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ พูดแค่ กองทุนหุ้นธรรมดา คุณจะมีเงินถึง 10 ล้านบาท แต่ถ้าเกิดมองกลับกัน ถ้าเกิดคุณ เก็บเงินเดือนละ 5,000 เฉยๆ ไม่ได้ไปลงทุนไว้ในธนาคาร เก็บไว้เฉยๆนะครับ อาจจะได้ดอกเบี้ยตีซะว่าศูนย์ละกัน ต่อไปตอนนี้ดอกเบี้ยก็ต่ำอยู่แล้ว คุณจะมีเงินแค่อยู่มัน 1.8 ล้าน 1.9 ล้านประมาณแค่นี้ เห็นไหมครับ นี่คือผลของดอกเบี้ยพลังทวี 5,000 เราใส่ไปเดี๋ยวเราได้ดอกเบี้ยขึ้น มันทบกลับมาในต้น เราใส่ 5,000 ใหม่เข้าไปอีก มันก็ทบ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 ไปเรื่อยๆ จากกาแฟแค่แก้วเดียวต่อวัน นะครับ คุณเกษียณโดยคุณมีเงินหลัก 10 ล้านได้อัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้ ยังไม่ได้พูดถึงค่าใช้จ่ายอื่น ค่าบุหรี่ ค่าเบียร์ในแต่ละวัน นะครับ ค่าช้อปปิ้งที่เราไปเดินตลาดนัด ที่บางทีเราก็ไม่ได้อยากจะได้ในตอนเที่ยงนะครับ สาวๆออฟฟิศหนุ่มๆออฟฟิศก็ไม่ได้อยากจะได้ แต่ถูกดี ตัวหนึ่งไม่แพง ตัวหนึ่ง100เดียว ตัวหนึ่ง90 บาท นะครับ หรือยังไม่รวมอาหารที่ เป็นที่นิยมของมันต้องกินของมันต้องมีต้องถ่ายลงโซเชียล ค่าโทรศัพท์ที่ เราเสียค่าอินเทอร์เน็ตต่อเดือน นะครับที่ค่อนข้างสูง อาจจะปรับเปลี่ยนการวางแผนหรือเปล่าว่าโอเคช่วงไหนที่เราสามารถใช้ Wi-Fi ที่บ้านเราก็ใช้ Wi-Fi ที่บ้านปรับแพ็กเกจลงมานะครับบางครั้งไม่ต้องเข้าโซเชียลตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพูดถึงเรื่องของกาแฟยังไม่ได้พูดถึงรายจ่ายอื่นถ้ารายจ่าย เล็กๆน้อยๆอื่นที่เรามองว่ามันเล็กน้อยมาก สำหรับเรา มันจะกลายเป็นเงิน10ล้านได้ในอนาคตหรือเปล่าถ้าเรายังไม่คิดณวันนี้ ไม่สายเกินไปสำหรับใครที่จะเปลี่ยนทัศนคติปรับ วินัยในการจ่ายเงินโดยเฉพาะเงินเล็กน้อยๆเพราะเงินเยอะเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็จะ awareness แหละก็จะรู้สึกว่าอาจจะจ่ายก็จะคิดทีนึงแต่ถ้าเป็นเงินน้อยๆเนี่ยผู้คนอาจจะรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรที่จะต้องเสียโอเคเดือนนึงเราได้เงินเดือน 3,000 ได้ 30,000 โทษนะครับสมมติเราได้เงินเดือน 30,000 หารมาต่อวันก็เฉลี่ยวันละ 1,000 ในการใช้กาแฟแก้วนึง165 บาทมีเงินเหลือตั้ง800กว่าบาท คุณยังคิดถึงค่าใช้จ่ายอื่นด้วยนะครับอย่าลืมคิดถึงค่าใช้จ่ายอื่นด้วยนะครับก็นำมาฝากไว้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ผมมาเล่ามาแชร์อันนี้แค่เป็นการยกตัวอย่าง สิ่งที่มันฟุ่มเฟือยสำหรับเรามันอาจจะไม่ใช่ฟุ่มเฟือยสำหรับของเพื่อนอีกคนนึงบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่ได้ต้องกินกาแฟเจ้านี้ไม่งั้นฉันทำงานไม่ได้จริงๆฉันเสียงานมากกว่าเดิมอันนี้ก็ไม่ว่ากัน นะครับหรือจะเป็นการปาร์ตี้สังสรรค์จะเป็นการ ไปเที่ยวนะครับพวกนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับแล้วแต่สิ่งที่คุณจะทำแต่ว่า นะครับ เทคนิคที่ได้จากหนังสือเล่มนี้คือเขาแค่บอกว่าก่อนที่คุณจะควักเงินออกไปแม้เล็กน้อยก็ขอให้คุณคิดถึงวันข้างหน้าที่มันจะกลายเป็นเงินที่เยอะได้จากเงินก้อนเล็กน้อยที่คุณควักจ่ายไปในวันนี้นั่นเอง เป็นเรื่องดีๆนะครับ ผมมีเรื่องแชร์ส่วนตัวด้วยนะครับมีเพื่อนผมหลายคนมาปรึกษาผมในเรื่องของการลงทุน ในวัยอายุประมาณ40 44 45หลายคนน่าตกใจมากนะครับหลายคนไม่มีเงินเก็บ ในทางที่ในวัยผมเนี่ยหลายคนก็อายุอานาก็โอเคอยู่แล้วก็ตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีมีครอบครัวที่ อบอุ่นดูแบบ ดูดีนะครับแต่มาปรึกษาถึงวิธีการลงทุน1คือ1ผมก็ค่อนข้างที่จะ ไม่เข้าใจต้องบอกตามตรงว่า การที่คุณมีเงินเยอะๆ หรือมีเงินเก็บ คุณควรจะต้องมีความรู้เรื่องการบริหารจัดการเงินคุณคุณจะต้องรู้เรื่องการบริหารภาษี ประกันชีวิตของคุณความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตของคุณ นะครับเพราะฉะนั้นก็ บางคนมาปรึกษาแล้วก็พูดเหมือนเดิมว่าไม่มีเงินลงทุนจะทำยังไงดีนี่นะครับเป็นเทคนิควิธีที่ผมก็ใช้อยู่นะครับ ผมไม่ได้เลิกไปบางทีผมก็ปรับเปลี่ยนอย่างกาแฟผมก็ติดกาแฟเหมือนเขานะครับเมื่อก่อน แต่ผมก็ปรับลงมาคือกินซื้อมาชงกิน ขวดหนึ่ง200กว่าบาท กับที่เป็นกาแฟชงนะครับ200กว่าบาทกินก็ไม่ใส่น้ำตาลอ่ะเป็นข้อดีเราไม่ติดหวาน แล้วก็ แค่200กว่าบาทนี่กินได้เป็นเดือนนะครับ ก็อันนี้ก็ เอามาแชร์ถึงประสบการณ์นะครับ แล้วก็พูดถึงตัวเนื้อหาของหนังสือด้วยนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า ผมนิษณา กิจทองคำอย่าลืมนะครับ กาแฟแก้วเดียววันนี้อาจจะกลายเป็นเงิน 10 ล้านในวันข้างหน้าสำหรับคุณ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ